ได้ยิน กี่ตัว
ล้างล้างล้าง
พี่ตายเหรอ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ยเย้ยมันเตรียมชุดเจอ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 สองตัวสองตัว
โอ้หลังรูดอีกโอ้
บอกว่าสองตัว
หลังเข้าอีก
ไอตัวนี้มันนอนอะ เจอเจอสองตัวแล้วระวังนะ สวยตายไปตัวนึงตัวเลยตัวเดียวชุดตัวเดียว เอาเออโอ้แม่ง เอกดีว่า หมดน้องหมดละ เอ็งอิ่มไม่อิ่มนิดเลยพี่ไม่มีพรีเมียมพี่รอเกิด เอ้ยนี่ไงเกิดแล้วนี่ว่า โอ้โหแล้ว60โลไอ้เหี้ย กูจะเล่นยังไงนะเล่นไม่ออกเลยไอ้เหี้ยของแรด้วย
วิ่งมายิงได้
มันดึงอะไรวะน่ะเมื่อกี้
ตายหนึ่ง
สวยสวยระวังข้างหลังเข้าแล้ว
ตายหนึ่ง
ตายตายตาย